ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Noon Day ค่ะ ค่ะ เฮ้ย อ้าวตื่น มา Family Trip แต่ตั้งแต่มายังไม่ได้ถ่ายเลย อ่ะ เริ่มถ่ายจ้ะ ไป
ฝนมันตกอ่ะ
เออนะสนุก นี่คือการมาพักผ่อนของเราค่ะ ดูบรรยากาศข้างหลัง สวย อ่ะ หน้ามืด <laughs> สวยนะคะ แต่ว่าก็แค่เปลี่ยนที่ทำงานจ้ะทุกคน พี่พัดก็คือนั่ง พี่พัด เปลี่ยนที่ทำงานเหรอ ใดๆก็คือนั่งทำงานกันค่ะ แต่แค่เปลี่ยนบรรยากาศ ทริปนี้ต้องสนุกแน่นอนเลยพูด เดี๋ยวประชุมกันนะคะ เรา work from anywhere ค่ะ ตั้งใจทำงานสุดๆเลยค่ะ โปรดชมบรรยากาศที่ทำงานของศิลพันธ์ชิลเวอร์ ยังไม่ได้พาไปเที่ยวไหน ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพยายามเก็บให้มากกว่านี้นะคะทุกคน เรามาทะเลเรามากินอะไรนะคะ กินอะไรนะ อะไรเขาเรียกว่าอะไร
หมูกระทะ
ง่วง
วันนี้เรามี มีคนมาร่วมเตียงกับเรา ฮัลโหล ฮัลโหล เธอไม่สนใจฉันเหรอ <laughs> ใครอ่ะ Who are you Who are you แล้วคนนี้ใครอ่ะ ใครอ่ะ Who are you เฮ้ย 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 อุ้ย อันนี้จับได้นะ
แล้วก็เลี้ยวกลับไปไปนิดนึง มันจะ
มื้อเช้าของเราค่ะ มานี่เราต้องกินไข่กระทะนะจ๊ะ โจ๊กก็ดีจ้ะ ตั้งแต่มานี่ถ่ายคลิปน้อยมากจ้ะ ถ่ายเก่งมาก ถ่ายวันแบบออกแล้ว <laughs> วันมาไม่ถ่าย
อืมเออพันเนี้ย
เฮ้ย ชอบอะไรสุดในนี้
ต้นไม้
ฮะ ชอบดอกไม้เหรอ
ต้นไม้
มีมีต้นไม้ข้างหลังเราสวยไหม
ใช่
เนี่ย คราวที่แล้วมาเราไม่ได้เข้าห้องนี้นะ นี่เป็นคลับของเขานะ น่ารักเชียว นี่ เธอเป็นฝาแฝดกันเหรอ
ไม่
เธอไม่ได้เป็นฝาแฝดกูท็อปเหรอ
ไม่
ไหนดูหน้าฝาแฝดหน่อย
ช่วยหน่อย
คืนนี้นอนด้วยกันไหม
นอนใส่พื้น
<laughs> วันนี้เรามากิน ร้านริมทะเลค่ะ ร้านชาเร ตะกี้เราเดินมานะ แต่ว่า ถ่ายไม่ได้เพราะว่ารถเยอะ ลืมถ่ายบรรยากาศให้ดู เดี๋ยวเอาใหม่
ไม่เดี๋ยวจะถ่าย
ตอนนี้เราเป็นขบวนใหญ่นะคะ มาแล้วมาแล้วเรานำขบวน นี่ขบวนของเรานะคะ ทุกคน ว้า อาม่าหาย เดินมากินข้าวแล้วก็เดินกลับใช่ไหมคะ
ใช่
ใครจะเป็นไกด์ให้พี่นันนุ่นนะ
ใช่
เอ้ย ใครจะเป็น
ค่ะ
ขบวนเราใหญ่มากพูดเลย กว่าจะถึงโรงแรมนั้นไซต์เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะจ๊ะ
ใช่
ใช่ โล่งเชียว ไม่ค่อยมีคนเลยเนาะ อ่ะ เรนนี่ไม่ไม่ช่วยเป็นผู้สื่อข่าวเลย คนเยอะไหม คนเยอะไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเยอะหรอ เห็นไหมวันนี้คนน้อยนะ คนน้อยเนาะ วันนี้คนน้อยค่ะทุกคนเพราะว่า
มี
วันพระเขาห้ามขายแอลกอฮอล์
เก้าสิบหกนี้น่ารัก
น่ารักเหรอ
อันอันนี้เหรอ อันนี้ไหม
อันนี้
นี่ไงเสื้อเขียวพอดีเลย
เออ
<laughs> นี่
เห็นรู้อ่ะ
เรนนี่ชอบตัวไหน
นี้ค่ะ อันนี้ ตัวนี้ที่ชอบ
ชอบอะไรคะ
อันนี้
ตัวนี้เหรอ โชว์ซิได้อะไรมา
อืม
ได้ช้างเหรอ
ใช่อืม
นี่บรรยากาศนะ
Listen, listen, listen.
หล่อไหม
เอ๊ะทำมาค่ะ เหมือนพี่ดาดูตอนนี้
เหมือนไหม
ใช่จะทำใช่ตอนนี้เหมือนอยู่
เป็นไปฝาแฝดนะ Good morning เช้าอันสดใส ไม่สดใสเหรอ สดใสสิ วันนี้ทำอะไร เล่นน้ำ ไปเล่นน้ำ ไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ อรุณสวัสดิ์
ต้นบนออกมา
ตั้งชื่อยังครับ
ใช่ afternoon
ตั้งชื่อ afternoon เหรอ
ใช่
อ๋อ เอาช้างห้อยเหรอ สวยไหม
สวย
อ่า
ดีได้เชย
อ่า ให้เรนนี่โชว์เลย สวยไหม
Wait, Lenny trying to get the uh, an okay angle.
ได้ยัง
ได้แล้ว
Good job เดี๋ยววันนี้เราทำอะไรคะ วันนี้เรามีนัดกันใช่ไหม
เขาจะเขาที่คนละ
ใช่เค้ก
เราทำอะไร
แบบอะป๊า
เค้ก
เขาจะรำคาญ
คาเฟ่
เราจะไปเค้กคาเฟ่กันนะ
ป๊าก็แยกไปเลย
ต้องอร่อยแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม โปรดติดตามนะจ๊ะ วิวทำงานวันนี้ค่ะ พร้อมทำงานค่ะ
ไปยืนแล้วก็บอก ได้ปะ
ตอนนี้ก็คือ
เกาหลังให้
เรามาที่ไหนนะเรนนี่
Top secret.
เป็นไงล่ะ ขนมเร็ว พี่เลี้ยงเด็กแต่งชุดเต็มยศมาก ไม่ลงจ้ะ ไม่ลงนะจ๊ะ พี่เลี้ยงค่ะวันนี้ ข้างหน้าเราอยู่ชั้นบนค่ะ น่ารักมาก บรรยากาศดี หัวหินจ้า เรื่องกินขอให้บอก อุ้ยร้านน่ารัก ว้าว มันจะไปผอมได้ยังไง เราจะรีวิวหัวหินนะคะ นี่หัวหิน หัวหินช่วง low season ก็จะเงียบๆหน่อย นี่ก็เมืองก็จะ เงียบนิดหน่อย เพราะว่า low season ด้วยหน้าฝนด้วย แล้วก็เออนี่มาเทศกาล เข้าพรรษาเนาะเขาก็เลยแบบให้ไม่ให้เสิร์ฟแอลกอฮอล์คนก็เลยอาจจะแบบนักท่องเที่ยวไม่ได้พาท่องปาร์ตี้กัน มันก็เลยจะเงียบเหงานิดหน่อย แต่ก็สบายๆค่ะ เมืองน่ารัก และแล้วก็เช่นเคยค่ะว่า เราถ่ายอะไรไม่ค่อยได้เยอะ เอาไว้จะพาไปไหนอีกโปรดติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย